สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับผมเช่นเคยนะครับผมสุขุมนะครับในช่องคลังบ้าน Homesiam นะครับ ก็วันนี้พามารีวิวนะครับเป็น ทาวน์เฮาส์ 2 ชั้นนะครับรีโนเวททั้งหลังนะครับก็เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านพรธิสารนะครับ คลองเจ็ดธัญบุรีนะครับอยู่หมู่บ้านอยู่ตรงข้ามกับ โลตัสคลองเจ็ดเลยนะครับ แล้วก็อยู่ติดโรงเรียนสารสาสน์รังสิตนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ 2 ชั้นรีโนเวทนะครับ สี่ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ เนื้อที่ สิบเก้าจุดแปด ตารางวานะครับ ก็ฟังก์ชันภายในบ้านตกแต่งเพิ่มเติมไว้เยอะเลยนะครับมีเทอเรสด้านหน้ามีเทอเรสด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นถนนหมู่บ้านนะครับ ไปชมในบ้านกันนะครับ อันนี้เป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะครับมีเหล็กดัดพร้อมให้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับห้องโถง ชั้นล่างนะครับก็ พื้นปูด้วยแกรนิโต้นะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านเลยนะครับแล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ระบบไฟแสงสว่างเป็น แอล อี ดี นะครับเปิดแล้วติดทันทีนะครับประหยัดไฟสุดๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าของหมู่บ้านนะครับเข้าซอยจากเลียบคลองมาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับถึงตัวบ้านนะครับ เลียบคลองก็จะมีตลาดนะครับมีบิ๊กซีมินิ ข้ามคลองไปข้ามถนนรังสิตนครนายกไปก็จะเป็นโลตัสคลองเจ็ดนะครับ ก็จากนี้ไปโลตัสนะครับถ้าเดินข้ามฝั่งไปเลยก็ ประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับก็ถึงโลตัสคลองเจ็ดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับโรงเรียนสารสาสน์รังสิตนะครับผม ห้องครัวก็ต่อเติมแล้วนะครับเต็มพื้นที่นะครับด้านหลังมีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้เรียบร้อย อ่าอันนี้เป็น ครัวนะครับครัว มีเคาน์เตอร์มีซิงค์บุผนังชนเพดานเลยนะครับ มีลูกหมุนบุดดูดควันนะครับลูกหมุนดูดควัน มีช่องแสงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของลานซักล้างนะครับ ดูแวะดูห้องน้ำชั้นล่างหน่อยนะครับเนี่ย ส่วนนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็ปรับปรุงทั้งทั้งห้องนะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์บุผนังปูพื้น ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสุขุมนะครับหรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเชิญเลือกชมได้ในเว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท homesiam ดอท เน็ต นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอช โอ เอ็ม อี เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท เอ็น อี ที นะครับ homesiam ดอท เน็ต นะครับเข้าไปเลือกสรรกันได้เลยนะครับมีทั้งบ้านคอนโดที่ดินนะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะครับถ่ายจากมุมด้านในบ้านนะครับออกไปหน้าบ้านครับก็ถือว่ากว้างนะครับ ไปดูชั้นสองกันต่อนะครับ หลังนี้ก็เป็น บันไดเป็นพื้นไม้นะครับ กว้างบันไดกว้างมากนะครับเมตรกว่า ประมาณเมตรยี่สิบได้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำชั้นบนนะครับ ห้องน้ำชั้นบนก็ปรับเปลี่ยนทั้งห้องเช่นกันนะครับบุผนัง ปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ ต่อมาให้ดู โถงบันไดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโถงบันไดชั้นบนนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีห้องนอนอยู่ข้างล่างหนึ่งห้องใช่ไหมครับด้านบนนี้จะมีสามห้องนะครับห้องนอนด้านบน มาดูห้องนอนที่สองกันนะครับ ข้างล่างหนึ่งห้องแล้วนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ มีเหล็กดัดให้นะครับแล้วก็ห้องนี้ มี ระเบียงด้านหลังนะครับ เปิดประตูออกไปก็จะเป็น ระเบียงด้านหลังนะครับอันนี้นะครับ ตากผ้าได้นะครับแล้วก็ออกมารับลมตอนเช้าๆเย็นๆได้นะครับ ไปดูห้องถัดไปกันนะครับ สองห้องนอนผ่านไป ไปดูห้องที่สามนะครับ ห้องที่สาม เข้าห้องไหนก่อนดีนะ เข้าห้องซ้ายก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ห้องที่สามนะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ มีเหล็กดัดมุ้งลวดให้แล้วนะครับ ฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ระบบแสงสว่างเปลี่ยนให้ทั้งหมดแล้วนะครับเป็น แอล อี ดี ให้ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ พื้นชั้นบนเป็นกระเบื้องนะครับ ต่อด้วยห้องนอนที่สี่นะครับห้องนี้จะมี เทอเรสด้านหน้านะครับสวยเลย ห้องนอนที่สี่นะครับอันนี้ ประตูเป็นบานเลื่อนกระจกแล้วนะครับมีมุ้งลวดให้นะครับ แล้วก็เปิดออกไปก็จะเป็นเทอเรสนะครับเทอเรสด้านหน้า มีม้านั่งให้ด้วยนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับผมสุขุมนะครับ ก็สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับผมจะอัปเดตรีวิวบ้านให้ชมเป็นประจำทุกวันนะครับก็ฝากไว้สำหรับที่ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านมองหาบ้านเช่านะครับติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับมีคลิปเข้ามาให้ เลือกให้ดูกัน เยอะเลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ